สวัสดีค่ะพี่น้อง หนุ่มๆกินข้าวไปแล้วบ่
จักเขา
มาม่าไปแล้วจอกช่องจอกไปแล้วบ่ วันนี้เกี่ยวข้าวนาตัวเองนะพี่น้องเอ้ย โนเมอร์เกี่ยวแล้วนะคะ ถ้าสิได้ฟาดพี่น้องเอ้ยบ่ได้ปั่น
จ้า
ยาแรกเจอคุณอาเปลี่ยน
เกี่ยวพัดตัวนี้
สิงห์มาไว้เมื่อกี้
อะไรของมันนะพี่ได้นะ
อะไรแมงวัน
เธอคุณอาเปลี่ยนใจปั่นพร้อมเจซาเดะคิดอะไร
มือปัดสิ
ยกมานี่
ยกกับข้าวไปจ้า มามาวัยรุ่นมากินข้าวเดี๋ยวมา
นี่เราเกี่ยว ปรุงใหม่หรือยัง <coughs> แจ๊บเอา
อย่านั่งตุ่งตื้อกินหนัง
มันเป็นหนังโต่งเนี่ยบัดนี้บอกโอ้ยจะเป็นศาสตร์ดิ
ปุ๊กปุ๊ก
มา
นมๆกินข้าวนม
โน่ อ้วนกินข้าวก่อน
กินแล้ว
นี่อะไร
กินหรือยัง
เลิศนะขอบชู
ญี่ปุ่นแต่เช้าแท้
พากันสูบกับไฟพอด
ข้าวละลาย
แต่เซโน่ยังดึงแล้วนะเซโน่ยังดึง
โน่ว่าบอสูบพอดหายังสูบ โรคปอดมาตายก่อนว่าไอ้ควรลูกสิบอกเด้อ กูบอกให้รู้ไว้ อยากตายก่อนวัยอันควรก็เชิญจ้า
ยังมันก็ตั้งไกลใส่กลางกล้องนะ
<coughs> ปุ่นมันยับไปอีก
ยังไม่
บ้า
จะต้องเกี่ยวข้าวแล้วนะคือนายดูให้หนูด้วย
ลงไปโลดใส่ผู้ชายเองดอก ลงนะ
<coughs>
ถึงให้หน้า
พี่น้องสบายดีกินข้าวด้วยพี่น้อง
กินข้าวกลางทุ่งนา
สวัสดีครับมาเริ่มพี่น้องทานข้าวครับ
น้องแกมคุณอากินข้าว
กินหมดแล้วบ่
กินมันไหนก็กินกันแต่ที่หาครึ่ง
พี่เพนกินข้าวค่ะ
กินกันกินมาม่า
เทศล่ะ
เอาคุณอาคือบอกกินจ้ะ
มา
กินข้าวค่ะพี่น้อง จะไปเกี่ยวข้าวเบิ้งให้หนูด้วย
ไม่ดูค่ะ
ใครไม่กินก็แล้วแต่
จริงๆอดนะครับ
บางบางเอา
อ้วน มึงนั่งยังเดี๋ยวนี้
ผักยก
หื
<laughs> ผักยกก่อน
ไปเกี่ยวหน้าป้า ถ้าเด็กก็มีแต่ลุงเท่นดึง
เฝ้าเกี่ยวเฝ้าแล้วนี่
เดี๋ยวกูเดี๋ยวร้อนนะ
ทำปีเป็นมันอ่ะตัดมาเห็ดหน่อย
ไม่ถึง
เอามาเห็ด อะไรมันเขียวนี่แหละ
ไม่เอาหมวกเหรอพี่เทน
อะไร
ตัดมาสั้นๆน่ะตันๆ
หน้าโต
ฝนจะตกตลอดทั้งปีเลยปีนี้น่ะ มีแต่ฤดูฝนอย่างเดียวจบ
ปีนี้ฝนดีเนาะ
เป็นภาคใต้ไปแล้วจ้าภาคใต้
เป็นภาคใต้
อืม
ฝนดีเกิน ฝนเลี้ยงตลอดมันก็ดีรับปลูกของปลูกอะไรมันจะได้ไม่ตาย เพราะมันชุ่มตลอด ดินมันก็แห้ง
ไม่เหมือนเมื่อก่อน
ครับ
เกี่ยวข้าวแต่ละปีนั้นแดดแทบตาย
ก็เป็นลมเหรอ ตอนวิ่งเข้าจะร่มเนาะ แดดมันแรง
คิดว่า
เออมึง
พี่น้องผมมีใครกินเลย สายแดงมันสิหมัดเข่ามือนี่บ่
มัดเขาตัดมัน
เอาตรงไหน
ห้ามจับดูสิอันนี้มันเอาเข้า เอาไม่จะไปจับแล้วนะมันตายเนี่ย
เอาตรงไหน
เอาเข้า เอาปากเอาเข้าภายในนิดหนึ่งเป่า ไม่ติดแล้วมันเป็นมันตาย ตีบนั่งมาเกี่ยวหมาตีกับปากมาสุดยาก
ไปหาเป่าฝนตก
อืม
ผักขะแยงเก็บจากไหหน้าสดๆเลย ไม่มีการล้าง น้ำฝนล้างให้แล้วเมื่อวาน
เอาปากแม่อาปากก่อน เอา
สรุปแม่จะลงมาตอนไหนเนี่ย
ทำไมตอนไม่ได้เกี่ยวข้าวอ่ะ
ไม่รู้นาง อยู่บ้านตัวเองไม่ติดละ
อยู่บ้านเงียบเหงาเนาะ
โอ้ไม่รู้จะเก่งเก่ง
โอ้ย
ก็มันวางไกลโทรศัพท์มันก็เอื่อยกัน
จะถ่ายไหมผม
โพดอีอันนี้ มันภาษาอะไรเอื่อยนี่
เรียอยู่ตรงกลาง
สบายดีพี่น้องจ้า กินข้าวเสร็จแล้วก็ลงเกี่ยวข้าว ตอนเที่ยงก็ปิ้งปลาทู บ่มีจ้า บ่มีจ้า บ่ สบายดีทุกคน เบิ่งนับคนเกี่ยวข้าวกับมันจะคนวะนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สี่ หก เจ็ด น้องแก้ม แปด ลุงเทน เก้า ลุงบอย
สบายดีพี่น้อง
10 อีแม่สอนแต่ยังไม่ลงมา 11 แม่มินนี่ ตอนนี้กำลังเกลือหมูน้อยอยู่ หมูคลอดลูก หมูคลอดลูกเมื่อคืนต้องดูแลก่อน ตอนนี้ลูกน้อย
นี่นะ เดี๋ยวจะมากับเพื่อนเปิด
12 บ่าวดาวโทรมาถามแต่เมื่อเช้า แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นเลย
แต่ 3 โมง 2 โมงนะ
แล้วเมือจักโมงแม่สอนนะ
จาก 3 2 โมง
แล้วเมือน่ะ
ประมาณนี้
นอนอยู่ห้องเลย
แม่ก็เพิ่นไปดักอยู่ห้อง
ตายกลัวเพิ่นนอนหนาว เที่ยว
เออ เลยเปิดสื่อ นักอยู่บ่เหือเขานะ
มันนักตามก้อนหินตามแผ่นดินมันก็นักบ่ได้ดอกอ้วน
คุณก็อย่าว่าสิว่ามันหนักตามกระสอบปูนว่าเลย
ให้มันหนักสำนึก
อีแม่สอนนะเราเมือนาพี่น้องจ้า มื้อเช้านี่เนาะ เมือนาเอางูเอาหยังออกนั่นแหละ เขามาแล้วก็มาถามว่า เกี่ยวข้าวบ่ลูก เดี๋ยวแม่สิลงมาเด้อ
จะมาต่ำกว่านี้หน่อย เราฟาดนั่นนะ ไม่ได้ฟาดเครื่องนะ ฟาดมือนะ อ้วน มันตัดสูงเกินเห็นไหมน่ะ มัดฟาดไม่ได้นะ
แล้วแต่เขา ลุงเขาบ่ได้พาดนำเขาดอก
คนที่ฟาดคือหลังหัวฟาดบ่เป็น
เขาฟาดช่อยอยู่นะ ไอ้หลังเขาสิฟาดช่อย
โอ้ย สาวเอื้อยก็ฟาดได้
เขาสิฟาดช่อยอยู่ดอกไอ้หลัง
เอาพอดีงาม บ่ สั่นเกินมันก็อันหมาดบ่ได้ พาดบ่ได้อีกต่อก็
มันจะหลุดก่อนเลยสิ เราฟาดไปมันจะหลุดก่อน เหมือนตัดเครื่องที่ไหนล่ะ
เขา
ฟาดเขาเนาะ
2 4 6 8ตอนนี้มี8คนแล้ว
ก็ได้ไฮหนึ่งครับพี่น้องเช้า
ให้ตัวนี้สะเอื้อยยังพนลง พอน้องเท่นปั่นผาแล้วหรอบ่ ฮะลุง ลุงเท่น จะปั่นผ้าเสร็จแล้วบ่
แล้วยังไม่ได้ตากมาตากบ่
ยังแล้ว
หาเงิน
ยัง หาเงินซื้อแผบเด้อ
หาเงินชื่อ น้ำยาบ่
หาเงินซื้อแฟบ ซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มน้องโตโน่บอก ซักของไผของมันโลด ยาสระผอกสระผมเป็นผู้บ่าวเลย
ดีแต่มันไม่เข้า
รักษาความสะอาดเจ้าของ
น้ำล้างร่างนี่ครับ
เสื้อผ้าหนาเพศแล้วมันเก่าก็เอาไปซักปั่น น้ำไอ้ฟ้าพนุ่มหอมๆแต่ว่าเป็นผู้บ่าวเนาะ
ไม่ลุงตูโน่บอกว่ายังเกิดมัน
ยังอ่ะ
ถ้ามันเป็นแบบอ้วนตัวจะฟาดให้ดู
นี่จะนอนอยู่ค่ะ
นี่คือบอลนี่
บ่ได้ย่าเลยได้
มันแห้งนานนะเว้ย
ตะกี้ให้
จับมันก็หล่นแล้ว
ตะกี้ไหนเนาะ
จับวิ่งจับวิ่งจะบอลว่า
มันจะไปรุ่นเลย อีแม่นะ200,000แล้วสี่ให้บ่ละอีแม่สิลงมาเบิ่งไปแล้ว
เขาเคย เนาะ
เดี๋ยวเราไปนอนใหม่นะของเราใหญ่
มันคนบ่เลยใช่เนาะ
กี่นาทีแล้วคุณอา
11ข้างหน้าคนนี้โนกอันก้อนไหมต้นหนึ่งเนี่ย เอาโลด เออต้นเขียวนั่นกับป้าไว้
ต้นหนึ่งอันในรังนะ นอนสนุกนะฮะ
ดอนโน่นยัง
รถด่านได้แล้ว
ดอนเขาอยู่เลย
บ่มันเป็นจัก
โอ้ ให้ว่าได้เลย
ดอนโน่
มอนี่ก็เซล่าเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีสงสัยแม่สิลงมาแล้วสี่ให้พุ่นแหล้วเนาะ
ได้ไหมลุง
จ้าไปแล้วเด้อ
พูดอะไร